Mor, der er en bænk.
สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้มาพ้อกับก้อยอีกแล้วจ้า พาฝรั่งน้อยมาจันเล่นจ้า หิมเล่นแปวเนาะ อันนั้นเป็น อันนี้เป็นจำลองจ้า เขาเฮ็ดจำลอง ปั้นทรายจำลองเนาะ เป็นไอ้ เขาเอิ้นอิหยังอะ คล้ายๆ หม่องชมวิวอะจ้ะทุกคน มาสามคนแม่ลูก พ่อไปทำงานบัดนี้ วันเสาร์พ่อไปทำงาน <laughs> มีสองพี่น้องไปละ ย่างเล่นกันนะ เห็นของเล่นบ่ได้เลย สนามเด็กเล่น <laughs> เอา เอ้า อยากอะ
Mor, må prøve igen?
Ja, ja. Rolig, rolig. Så du bare går og send, Jakob. Gå bare og send. Nej.
Hella, du kan ikke fange mig. Du kan ikke fange mig.
Rolig. จ้ะทุกคน จิบก่อน เขาปั้นทรายจำลองอะเนาะ อยู่ข้างบนนั่นจ้ะ ย่างขึ้นเขาไป ฝรั่งน้อยคาเล่นอยู่ ทางไหนล่ะ ลอดท่อ <laughs> ท่อใดเนาะ เปิดมา <laughs> ย่างเล่นพ้อเห็ดจ้ะทุกคน เห็ดเผิ้งหวานนะ ดิสวัม เห็ดเผิ้งหวานสองดอก จ้ะ ย่างเล่นจะย่างขึ้นไปชมวิวกันจ้ะ โอ้ บ่ซีได้ห้าเมียฮะ โอ้ย เห็ดหยังอัน
En ulækkert.
Må vi ikke få noget svamp? ไป ไปละ ตรงนี้มีอันย่างลงไปข้างล่างนำจ้ะทุกคน แต่ว่าย่างบ่ได้ เด็กน้อยย่างไกล จุดชมวิว Himmelbjerg ค่ะ คันแปลภาษาไทยตรงโตก็ไอ้เขาท้องฟ้านะจ้ะ Himlen แปลว่าท้องฟ้าเนาะ Bjerg อยู่นี่ก็แปลว่าภูเขา อะ ไหนจ้ะ ทางเป็นแม่น้ำเนาะ ตรงนี้ แต่กี้มันเป็นต้นไม้จ้ะ เดี๋ยวนี้เขาตัดลงเนาะ เพื่อเขาจะเฮ็ดไอ้วิว Jakob, ikke lege med vand. Nej. Kom her. Nikolaj. Nikolaj. <laughs> กินเต็มไม้เต็มมือ จ้ะทุกคน สวยๆ คนก็ย่างหลายจ้า เพราะว่าอากาศดี แดดดีมื้อนี้ แต่ว่าก็ยังลมเนาะ แต่ว่าคนออกมาเดินชมวิว
Nu har jeg fået væske i mine hænder.
นั่น ท้องฟ้าสีคราม น้ำก็สีคราม ฝั่งทางนี้จะเป็นป่านะจ๊ะทุกคน ฝั่งทางนั้นเป็นแม่น้ำ
Ej, det er ikke højt. Det er ikke engang højt. Ikke, Jakob? Det er lidt.
โอ้ สูงอยู่ แต่บ่สูงปานใดจ้ะทุกคน
Jeg rører den vej med den.
Skal vi gå og se den vej, så vi rundt om? To. Den der by, vi går forbi.
Hvad er det der for en by?
Jeg tror, den der, det er i Schweiz.
Nej. Det derovre, det er Silkeborg.
Ja, prøv at se den der lyserøde bjerg der. Den der, det er i Schweiz, ja. I Schweiz.
Jeg vil gerne derover. Hvor er lyserød bjerg?
Det ser ud til, når du ser grøn, så er det en anden farve.
Det er der, hvor vi har været.
Ja, nej. จ้าทุกคน พากันย่างลงไปละ พาฝรั่งน้อยไปเล่นสนามเด็กเล่นจักคราว แล้วก็จะพากันกลับบ้านจ้ะ ย่างลงจ้ะ ย่างลงทางเก่า สนามเด็กเล่นตรงหั้น คนดื้อ กงเกง กงเกง นิกไล
哪里尿尿尿尿？这尿快憋不住了。
นั่นน่ะ Nikolaj. Nikolaj.
Så hvis vi stopper med at spørge, kan vi jo måske. Nu kommer jeg i skibet. What the hell?
<laughs> Pas på.
Igen, ikke.
มีร้านขายของนำจ้า ขายพวกกิฟต์ช็อปของเล่นเนาะ Kom nu, nej. จ้า ทุกคน พวกก้อยก็จะพากันกลับไปหารถแล้วเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ก้อยขอจบคลิปนี้แค่นี้จ้า เดี๋ยวพาเลาะสถานที่ต่างๆ ใหม่นะจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีจ้า บ๊ายบาย